น้อยในการดูแลในเรื่องเส้น เรียนท่าน วันนี้เป็นวันครบรอบ
หมาย ดิฉันขอเสนอให้พิจารณากำหนด
เมื่อเกษตรกรนะครับ
เหมาะสมหรือไม่ เป็นคำถามที่ฝ่ายการเมืองบางส่วน
ดิฉันขอเสนอให้พิจารณากำหนด
ส่งตรงไปยังปฏิพัฒน์สันติพาดา
ประธานที่เคารพดิฉันอภิปรายพี่น้องประชาชนโดยเร็วค่ะ
รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ที่ยกก๊วนสสก้าวไกลไปดูงานที่สภาสิงคโปร์โดยตั้งงบประมาณ5 ล้านบาท เจ้าตัวออกมาชี้แจงแบบถี่ยิบว่าใช้จริงแค่1,300,000 บาทเท่านั้นซึ่งเป็นไปตามระเบียบของรัฐสภา เนื้องานที่ไปดูงานเกี่ยวกับด้านของกฎหมายเช่นกฎหมายสิ่งแวดล้อมและกฎหมายยานยนต์ ยืนยันว่าการไปดูงานมีผลลัพธ์ที่ชัดเจน
แต่ส่วนเรื่องของการทำงบประมาณในเอกสารที่ออกมานั้นเองนะก็เป็นการตั้งงบประมาณก่อนที่เราจะมีการใช้จริง เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็มีการตั้งงบประมาณแบบที่ตามระเบียบก่อนนะครับ การใช้งบประมาณที่ไม่ถึงขั้นนั้นก็จะมีการกลับส่งกลับคืนคลังทั้งหมดครับ
เราวางแผนเรื่องนี้ครับเราวางแผนตั้งแต่ต้นเทอมทำงานของผม เพราะฉะนั้นเราก็คิดเลยว่าเราทำงานก่อน ดูปัญหาให้เรียบร้อยในภายในก่อน แล้วหาประเทศที่จะดูงานได้ เพราะนั้นมันก็เลยมาพอดีกับในช่วงกันยายน
ไม่ใช่ครั้งแรกก่อนหน้านี้ปฏิพัฒน์เคยถูกร้องเรียนเรื่องการโพสต์รูปเบียร์จนถูกสั่งปรับ และยังเคยถูกร้องเรียนกรณีใช้งบประมาณเลี้ยงรับรองเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภา ทุกเรื่องที่ถูกร้องเรียนนักร้องเจ้าประจำก็จะหยิบเรื่องนี้
ตัว ท่านรองประธานสภาท่านก็เป็นกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกล
ส่งต่อถึงปปช. เพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้งบประมาณ
นะครับ จึงอาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นการใช้เงินแผ่นดินหรือใช้เงินภาษีประชาชนไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือพรรคการเมืองของตนเองที่ตนสังกัดนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องของการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ตามที่รัฐธรรมนูญปี 60 ได้กำหนดไว้นะครับ ซึ่งการขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ยโดยกฎหมายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องดำเนินการไต่สวนสอบสวนและก็วินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวนี้เข้าข่ายความผิดนะในเรื่องของจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่
ไม่ใช่เพียงก้าวไกลที่ถูกสปอตไลท์จับจ้อง รองประธานสภาคนที่สองซึ่งมาจากพรรคเพื่อไทย ปัดฝุ่นเตรียมใช้งบประมาณตั้งสภาจังหวัด ถูกท้วงติงในทันทีว่าเป็นการผ่านงบ ซึ่งสภาจังหวัดเคยทำมาแล้วปี 2556 แต่หลังปี 2557 ที่มีการรัฐประหารก็ได้ยุติไป
มีการทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องมีหลักฐานแล้ว
เจ้าตัวยืนยันสภาจังหวัด มีประโยชน์
พี่น้องประชาชน
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าชื่อเสนอกฎหมายได้เร็วขึ้น
ปฏิวัติรัฐประหาร
และอ้างว่าสสทุกพรรค
หลายครั้ง
เห็นพ้องกันแล้วในเรื่องนี้
ตอนนี้เราจะเริ่มต้นที่จะ ในอดีตนะครับเขาก็ใช้งบตามที่ทางรัฐสภาได้อนุมัติไปนะครับแล้วบอกว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องมีหลักฐานแล้วทีนี้การประเมินของสนช.นะครับ คณะปฏิวัติตั้งขึ้นมา ผมคิดว่าการประเมินครั้งนั้นนะครับเป็นการที่ คิดว่าอยู่ในอำนาจเผด็จการมากกว่า
นักวิชาการเห็นว่าการตรวจสอบอย่างเข้มข้นของภาคประชาชนจนเป็นปรากฏการณ์ ถือเป็นหมุดหมายที่ดีเพราะสุดท้ายประโยชน์จะตกอยู่กับประชาชน
ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะเท่ากับว่าสังคมช่วยกันตรวจสอบ แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณดังกล่าวเนี่ยจะได้มีความระมัดระวังรอบคอบมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือ คนที่ถูกตรวจสอบเนี่ยกล้าออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือไม่ ซึ่งสองกรณีเนี่ยผมเห็นความแตกต่างกัน ในฝั่งของรองประธานสภาเนี่ยหมออ๋อง โอเคสังคมตรวจสอบเขา หลังจากนั้นมีการชี้แจง ผมใช้คำว่า เรียกว่าเกือบจะใช้คำว่าโปร่งใสแล้วกัน ในขณะที่อีกฟากหนึ่งนะฮะผมใช้คำว่ารัฐบาลเองเนี่ยขาดความโปร่งใส1ไป50คนประกอบด้วยใครบ้าง ไม่เปิดเผยรายชื่อคนไป แต่หลังจากที่ มีการเปิดเผยข้อมูลโดยสื่อนะครับว่าในกลุ่มที่ไปเนี่ยมีคณะบุคคลที่ไม่ใช่ข้าราชการหรือข้าราชการการเมืองอย่างน้อย2คนละพอถูกเปิดเผยปั๊บ ก็มาแก้กันภายหลังบอกว่าคนเหล่านี้ไป โดยใช้เงินส่วนตัว ทำไมไม่พูดก่อนล่ะครับ ถ้าพูดก่อนทุกอย่างโปร่งใส นะครับแต่ถ้ามาพูดทีหลังเนี่ยมันเหมือนคำแก้ตัว
อาจารย์สมชัยตั้งข้อสังเกตว่า
ในขณะที่ความคิด
แม้รัฐบาลจะเพิ่งเริ่มงานแต่ภาคประชาชนมีการตรวจสอบและมีการตั้งข้อสังเกตมากขึ้นมากกว่าในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาที่มีรัฐบาลมาจากการรัฐประหาร ส่วนนักการเมืองนับจากนี้ต้องรับฟังและปรับตัวใช้ข้อท้วงติงมาปรับปรุงให้เป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่การรับฟังเพื่อเป็นวาทกรรมเท่านั้น อภิสิทธิ์ ดุดดา Thai PBS รายงาน